ผมไม่รู้ว่าหลักเขตประเทศไทยหลักนี้ถูกกลืนเข้าไปในดินแดนกัมพูชาในยุคไหนของผู้บัญชาการคนใดในกองกำลังบูรพาในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา แม้แต่หลักเขตประเทศไทยที่คุณต้องหวงแหนสุดชีวิต คุณยังเสือกทำหายแล้วรักษาไว้ไม่ได้ คุณวีระสมความคิดออกมาทวงถามว่า ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทอมฤตท่านกำลังทำอะไรอยู่ทำไมไม่ยึดคืนดินแดนตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเหมือนแม่ทัพภาคสองเขาล่ะถ้าแม่ทัพภาคสองเขายึดถือหนึ่งต่อห้าหมื่นและเขายึดที่คืนได้ทำไมท่านแม่ทัพภาคหนึ่งท่านไม่ทำตามล่ะภาพที่คลุมเครือกลับปรากฏชัดเจนขึ้นหลังจากมีความพยายามในการล้อมลวดหนามแบ่งเขตดินแดนไทยกัมพูชาแต่ปรากฏว่าหลักเขตแดนยังเสือกอยู่ในฝั่งกัมพูชาเฮ้ยกองทัพภาคหนึ่งคุณตลกหรือเปล่าเหมือนคุณแบ่งดินแดนในเขมรมึงทำไมไม่เอาคืนมาสักทีอ่ะต้องบุกไปถึงเขตแดนนี่คือหลักเขตของกูไอ้เขมรมึงมีปัญหาเหรอก็กูยึดเขตแดนเป็นหลักกูตั้งมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีแล้ว สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ห้าเบ็ดมึงออกไปมึงไม่ออกไปกูยิงกับมึงแค่นี้ท่านกล้าทำไหมท่านไม่กล้าเพราะว่าพวกท่านแม่งกองทัพภาคหนึ่งแม่งมีวาระซ่อนเร้นเยอะเรือหายเลยผลประโยชน์จากป่าไม้เอ่ยผลประโยชน์จากการค้าของเถื่อนเอ่ยผลประโยชน์โน่นผลประโยชน์นี่